ชายสูงวัยในชุดเก่าขาดรุ่งริ่งเดินลงจากรถโดยสารที่จอดอยู่หน้าตลาดในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากตัวเมืองผู้คนที่อยู่แถวนั้นเหลียวมองเขาด้วยความสงสัยบางคนกระซิบกระซาบบางคนเบือนหน้าหนีเพราะคิดว่าเขาเป็นเพียงชายจรจัดที่ไม่มีที่ไป ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาคือเจ้าสัวพิชัย มหาเศรษฐีผู้มีทรัพย์สินมหาศาลผู้ครอบครองกิจการใหญ่โตนับไม่ถ้วนในเมืองหลวงเขาตัดสินใจกลับมาที่บ้านเกิดในสภาพแกล้งจนเพราะอยากรู้ว่าครอบครัวและญาติพี่น้องของเขาจะปฏิบัติกับเขาอย่างไรหากเขาไม่มีทรัพย์สินเงินทองติดตัว บ้านไม้เก่าๆที่เขาเคยเติบโตยังคงตั้งอยู่ตรงหัวมุมถนนสภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเขาเดินเข้าไปใกล้บ้านด้วยหัวใจเต้นแรงไม่ใช่เพราะความเหนื่อยแต่เพราะเขารู้ว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เสียงประตูเปิดออกพร้อมกับใบหน้าของญาติผู้หญิงคนหนึ่งอ้าว ใครกันเนี่ย เธอถามด้วยน้ำเสียงรังเกียจเมื่อเห็นชายแก่ในชุดซอมซ้อยืนอยู่หน้าบ้าน ผมพี่ชัยจำผมไม่ได้เหรอเขาพูดอย่างสุภาพ หญิงคนนั้นเพ่งมองอยู่นานก่อนจะร้องออกมาเจ้าสัวพิชัยเหรอ นี่หรือทำไมถึงดูเป็นแบบนี้ ผมลำบากมามากครับในเมืองธุรกิจล้มละลาย ไม่มีใครช่วยผมเลยกลับมาที่นี่หวังว่าครอบครัวจะรับผมไว้ได้ แทนที่เธอจะรู้สึกสงสารเธอกลับหัวเราะอย่างเย้ยหยันโธ่เอ๋ยคนอย่างเธอที่เคยลืมบ้านเกิดกลับมาเพราะหมดตัวนั้นเหรอ ไปให้พ้นเถอะ บ้านนี้ไม่มีที่สำหรับคนไร้ค่าแบบเธอ เขายืนนิ่งไม่คิดว่าคำพูดเหล่านั้นจะออกมาจากปากของญาติแท้ๆของเขาแต่ยังไม่ทันที่เขาจะเดินออกไปชายหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านแล้วผลักเขาอย่างแรงจนล้มลงกับพื้น ออกไปจากที่นี่เขาตะโกนเสียงดังก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาจับข้อหาบุกรุก พิชัยลุกขึ้นช้าๆฝุ่นจับเต็มตัวเขาไม่ได้พูดอะไรอีกเดินจากไปอย่างเงียบๆทั้งน้ำตาหัวใจของเขาแตกสลายไม่ใช่เพราะความจนแต่เพราะคนในครอบครัวไม่เหลือเยื่อใยให้แม้แต่นิดเดียว เขาเดินไปเรื่อยๆตามถนนดินที่เขาเคยวิ่งเล่นตอนเด็กจนแสงอาทิตย์เริ่มลับฟ้าความหิวและอ่อนล้าเริ่มเล่นงานเขาเขานั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทางร่างกายสั่นเทาและเริ่มหมดสติ ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นหญิงสาวคนหนึ่งอายุราวยี่สิบปลายๆเดินเข้ามาพร้อมกับตะกร้าใส่ผักที่เพิ่งเก็บจากสวน ลุง ลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เธอถามพลางวางตะกร้าลงแล้วรีบประคองเขา พิชัยพยายามลืมตาขอน้ำหน่อย หญิงสาวหยิบน้ำจากกระติกแล้วยื่นให้เขาเขาดื่มอย่างกระหายเธอจึงตัดสินใจพาเขากลับไปยังบ้านหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางสวนผักของเธอ บ้านของหญิงสาวคนนั้นแม้จะเล็กและเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นเธอชื่อดาวอาศัยอยู่คนเดียวหลังจากพ่อแม่เสียชีวิตเธอทำสวนผักเลี้ยงชีพด้วยความขยันขันแข็ง ดาวดูแลพิชัยเหมือนญาติผู้ใหญ่ของตนเองปรุงอาหารให้กางมุ้งให้เขานอนและฟังเรื่องราวชีวิตของเขาด้วยความตั้งใจ หนูไม่สนใจหรอกค่ะว่าลุงจะเคยรวยหรือไม่ หนูเห็นว่าลุงเป็นคนดีและต้องการความช่วยเหลือหนูก็ยินดีช่วย ดาวพูดด้วยรอยยิ้ม วันเวลาผ่านไปพิชัยเริ่มฟื้นตัวจากทั้งความเหนื่อยล้าและความเสียใจเขาช่วยดาวทำสวนเรียนรู้วิถีชีวิตเรียบง่ายแบบที่เขาเคยลืมไปเมื่อกลายเป็นมหาเศรษฐี แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยลืมคือความเมตตาของหญิงสาวผู้ไม่มีอะไรเลยนอกจากหัวใจที่บริสุทธิ์ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพิชัยตัดสินใจเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้ดาวรู้ เขานำเอกสารเจ้าของกิจการและทรัพย์สินมากมายมาแสดงต่อหน้าเธอ ดาวตกใจจนพูดไม่ออกลุงนี่มันอะไรกันคะ พิชัยยิ้มอย่างอบอุ่นดาว ลุงไม่ใช่คนจนลุงคือเจ้าสัวพิชัยลุงกลับมาที่นี่เพื่อทดสอบหัวใจของคนรอบตัว และหนูก็เป็นคนเดียวที่ผ่านบททดสอบนั้นได้ด้วยใจจริง ดาวยังคงนิ่งงันสายตาเต็มไปด้วยความตกใจ และไม่แน่ใจว่าจะเชื่อสิ่งที่เห็นตรงหน้าได้หรือไม่ เธอก้มมองเอกสารที่พิชัยยื่นให้ทั้งโฉนดที่ดินกรรมสิทธิ์บริษัทและบัญชีเงินฝากจำนวนมหาศาล ทำไมลุงถึงทำแบบนี้คะ ดาวถามเสียงเบา พิชัยถอนหายใจลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปยังหน้าต่างที่มองออกไปเห็นสวนผักของดาว เพราะลุงอยากรู้ว่าถ้าลุงไม่มีอะไรเลย ยังจะมีใครรักและเมตตาลุงด้วยใจจริงหรือไม่ เขาหันกลับมาแล้วพูดต่อตลอดชีวิตที่ผ่านมาลุงอยู่ในโลกของการแสดงผู้คนรอบตัวลุงล้วนใส่หน้ากากเข้าหา พูดเพราะทำดี ก็เพราะผลประโยชน์ลุงเหนื่อยลุงเลยกลับมาที่นี่ ในสภาพที่ไม่มีใครจำได้ แล้วลุงก็เจอหนู ดาวยังคงเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้น ลุงรู้ไหมคะหนูเคยได้ยินชื่อเจ้าสัวพิชัย แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาดูแลเขาด้วยมือตัวเอง พิชัยหัวเราะเบาๆ แล้วตอนนี้รู้สึกยังไง รู้สึก ไอ้คะที่วันแรกที่เห็นลุงหนูก็คิดว่าเป็นคนจรจัดแต่หนูก็ยังเลือกจะช่วย เพราะหนูเคยลำบากมาก่อน หนูรู้ว่าความหิวความหนาวและความโดดเดี่ยวมันเจ็บปวดแค่ไหน พิชัยยิ้มรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและซื่อตรง เพราะแบบนี้ไงลุงถึงอยากตอบแทนหนู เขาหยิบกล่องเล็กๆ ออกมาจากกระเป๋าที่ซ่อนมาตลอดเปิดออกให้เห็นกุญแจทองคำเล็กๆ ด้านใน กุญแจนี้คือทางเข้าบ้านหลังใหม่ของหนู บ้านหลังใหญ่ที่ลุงซื้อไว้ให้พร้อมที่ดินทำสวนและทุนการศึกษาอีกหนึ่งล้านบาท ถ้าหนูอยากเรียนต่อหรือลงทุนอะไร ก็สามารถใช้ได้เต็มที่ ดาวตกใจอีกครั้งน้ำตาคลอเบ้าลุง หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ มันมากเกินไป ไม่มากเลยสำหรับน้ำใจของคนคนหนึ่งที่ยื่นมือช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนลุงแค่ตอบแทนในแบบของลุง ดาวนิ่งงันไปอีกครู่ก่อนจะโผล่เข้ากอดพิชัยแน่นน้ำตาไหลพรากด้วยความตื้นตัน ขอบคุณนะคะลุงหนูไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี ไม่ต้องตอบแทนอะไรหรอกลูกแค่มีชีวิตที่ดีมีความสุขแค่นั้นลุงก็พอใจแล้ว จากวันนั้นดาวก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพิชัยพวกเขาร่วมกันสร้างโครงการช่วยเหลือคนยากไร้ในหมู่บ้านปลูกผักปลอดสารแจกจ่ายอาหาร และให้ทุนกับเด็กๆ ที่ไม่มีโอกาสเรียนต่อ ข่าวเรื่องมหาเศรษฐีแกล้งจนกลับบ้านเกิดแพร่กระจายไปทั่วประเทศผู้คนเริ่มพูดถึงเจ้าสัวพิชัยกับหญิงสาวผู้มีหัวใจทองคำอย่างกว้างขวาง ครอบครัวและญาติที่เคยไล่พิชัยออกจากบ้านต่างก็รู้สึกอับอาย และพยายามเข้าหาเขาอีกครั้งแต่พิชัยก็ไม่ได้โกรธเขาเพียงแต่ไม่เปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นกลับมาแสดงละครซ้ำอีก เขาเลือกอยู่กับคนที่จริงใจและเห็นคุณค่าของหัวใจมากกว่าทรัพย์สิน หลายปีผ่านไปพิชัยมอบกิจการส่วนใหญ่ให้กับดาวบริหารและเขาใช้ชีวิตอย่างสงบเงียบปลูกต้นไม้ทำสวนและเลี้ยงสัตว์ เขาเคยเป็นเจ้าสัวผู้ยิ่งใหญ่แต่กลับค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชีแต่อยู่ที่คนข้างกายที่เห็นคุณค่าของเขาแม้ในวันที่เขาไม่มีอะไรเลย และคนคนนั้นก็คือหญิงสาวยากจนที่ชื่อว่าดาว เรื่องราวของเจ้าสัวพิชัย และดาวไม่ได้จบลงแค่เพียงความอบอุ่นในบ้านเล็กๆ หรือการมอบทรัพย์สินเป็นการตอบแทนแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคนมากมายในหมู่บ้าน หลังจากที่พิชัยแต่งตั้งดาวให้ดูแลกิจการการเกษตรที่เขาจัดตั้งขึ้นในพื้นที่เดิม เธอได้นำแนวคิดจากชีวิตเรียบง่ายมาผสมผสานกับเทคโนโลยีและการบริหารสมัยใหม่ดาวเปลี่ยนไร่เล็กๆให้กลายเป็นศูนย์เกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรที่ไม่เพียงแต่ปลูกผักเพื่อขายเท่านั้นแต่ยังเปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้มีรายได้จากการมีส่วนร่วมในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน พิชัยในวัยชราเริ่มต้นใช้เวลาในการเดินสายพูดให้กำลังใจในงานอาสาและยังร่วมกับดาวตั้งมูลนิธิใจแท้เพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสในชนบทไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาบ้านพักเด็กกำพร้าหรือแม้กระทั่งโรงเรียนทางเลือกสำหรับผู้ปกครองที่ยากไร้ สื่อมวลชนเริ่มหันมาสนใจเรื่องราวของเขามีการสัมภาษณ์ออกข่าวและตีพิมพ์เรื่องราวของเขาในหนังสือพิมพ์ชั้นนำทั่วประเทศบางคนเรียกเขาว่าเจ้าสัวผู้ละทิ้งความหรูหราเพื่อค้นหาหัวใจแท้จริง ในขณะเดียวกันญาติพี่น้องที่เคยทำร้ายและไล่เขาในวันนั้นกลับเริ่มปรากฏตัวตามงานสาธารณประโยชน์ต่างๆที่เขาจัดขึ้นบ้างมาด้วยความสำนึกบ้างมาด้วยความหวังจะได้ใกล้ชิดกับอำนาจและทรัพย์สินของเขาอีกครั้งแต่พิชัยเพียงยิ้มรับและปฏิบัติกับทุกคนด้วยเมตตาไม่ยินดีไม่เกลียดชังเพราะเขาได้เรียนรู้แล้วว่า บางคนในโลกนี้เราอาจไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้แต่เราเลือกได้ว่าจะให้เขาอยู่ในหัวใจเราหรือไม่ วันหนึ่งดาวเดินมาหาเขาในขณะที่เขากำลังนั่งรดน้ำต้นไม้ในสวนหลังบ้านลุงพิชัย หนูมีบางอย่างอยากบอกค่ะ พิชัยหันมามองว่ามาสิลูก หนูอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติและช่วยคนไปพร้อมกันกับลุง พิชัยยิ้มลุงก็ดีใจมากที่ได้ยินแบบนี้เพราะลุงเองก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากเห็นหนูมีความสุข ดาวยิ้มตอบหนูมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยค่ะเพราะได้รู้ว่าแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยคนหลอกลวงยังมีคนที่จริงใจและพร้อมจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ด้วยความรักที่แท้จริง ไม่นานหลังจากนั้นดาวได้รับรางวัลสตรีผู้เปลี่ยนแปลงชุมชนจากสถาบันระดับชาติโดยพิชัยเป็นผู้มอบรางวัลให้กับเธอด้วยตัวเอง และในวันสุดท้ายของพิชัยเขาจากไปอย่างสงบในบ้านไม้หลังเดิมที่เขาเคยถูกไล่ออกมาเมื่อหลายปีก่อนแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียวเขามีดาวนั่งจับมือเขาอยู่ข้าง ฮ่าฮ่าเขามีเด็กๆที่เคยได้รับทุนมายืนส่งเขามีชาวบ้านที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมายืนไว้อาลัย และเขามีรอยยิ้มสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความสุขและการให้อภัย หลังจากงานศพดาวได้สานต่อเจตนารมณ์ของพิชัยทุกอย่างไม่เพียงแค่ดำเนินกิจการต่อแต่ยังขยายโครงการไปทั่วภาคต่างๆของประเทศพร้อมกับคำขวัญที่พิชัยเคยเขียนไว้ ความรวยไม่ใช่สิ่งที่ต้องอวดแต่ความจริงใจต่างหากที่ควรถูกแบ่งปัน และนั่นคือเรื่องราวของชายผู้เคยเป็นเจ้าสัวใหญ่ผู้แกล้งจนเพื่อค้นพบหัวใจของมนุษย์ และหญิงสาวยากจนผู้กลายเป็นแสงสว่างในชีวิตของใครหลายๆคน หลังจากงานศพของเจ้าสัวพิชัยผ่านพ้นไปดาวก็ยังคงอยู่ในบ้านหลังเล็กนั้นบ้านที่เคยเป็นที่พักพิงของชายชราผู้ยิ่งใหญ่และยังคงมีกลิ่นอายของความอบอุ่นความเสียสละและความทรงจำทุกช่วงเวลาที่เคยร่วมกันสร้างไว้ ทุกเช้าเธอยังคงตื่นขึ้นมารดน้ำผักในแปลงหลังบ้านราวกับเจ้าสัวพิชัยยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเดิมข้างๆแปลงถั่วฝักยาวเขายังคงอยู่ในใจเธอและในหัวใจของทุกคนที่เขาเคยช่วยเหลือ หลังจากนั้นไม่นานดาวได้รับจดหมายจากทนายความส่วนตัวของเจ้าสัวพิชัยเป็นพินัยกรรมฉบับหนึ่งที่เจ้าสัวเขียนด้วยลายมือของตนเองก่อนจากไปในนั้นระบุว่าเขาได้มอบทรัพย์สินทั้งหมดรวมทั้งหุ้นในบริษัทใหญ่และบ้านพักตากอากาศหลายแห่งให้กับดาวโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ ทั้งสิ้น ดาวนั่งอ่านจดหมายนั้นทั้งน้ำตามันไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกดีใจที่ได้ทรัพย์สินแต่มันยิ่งตอกย้ำว่าชายชราผู้นั้นเห็นคุณค่าในตัวเธอมากแค่ไหนแม้เธอจะไม่เคยขอไม่เคยหวังและไม่เคยต้องการสิ่งใดตอบแทนเลย ในพินัยกรรมตอนท้ายเขาเขียนไว้เพียงสั้นๆว่า หนูคือครอบครัวของลุงคนเดียวที่ลุงเลือกด้วยใจ จากนั้นดาวได้ก่อตั้งโรงเรียนสำหรับเด็กยากจนในชื่อว่าบ้านเรียนพิชัยใจเพชรที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเดิม เธอใช้เงินที่ได้จากมรดกในการสร้างอาคารเรียนห้องสมุดและพื้นที่กิจกรรมสำหรับเด็กๆพร้อมทั้งเปิดคอร์สการเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ให้กับเยาวชนที่สนใจ เด็กๆจากทั่วจังหวัดเริ่มเข้ามาเรียนรู้ในโรงเรียนแห่งนี้ด้วยความหวังว่าจะสามารถสร้างอนาคตให้กับตนเองและครอบครัวได้เช่นเดียวกับที่เจ้าสัวพิชัยเคยให้โอกาสแก่ดาว ดาวไม่ได้แต่งตัวหรูหราหรือขับรถราคาแพงไปไหนมาไหนเธอยังคงใส่เสื้อผ้าธรรมดาทำสวนด้วยตนเองและกินข้าวจานง่ายๆเหมือนเดิม เพราะเธอรู้ดีว่าความสุขที่แท้จริงไม่เคยอยู่ในความร่ำรวยแต่มันอยู่ในรอยยิ้มของคนที่เราได้ช่วยเหลือจนวันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังสอนเด็กๆอยู่ในแปลงผักเล็กๆข้างโรงเรียนมีรถหรูคันหนึ่งขับเข้ามาคนที่ลงจากรถคือชายหนุ่มหน้าตาดีแต่งกายสะอาดเรียบร้อย คุณคือคุณดาวหรือเปล่าครับเขาถามอย่างสุภาพ ข้าฉันเองดาวตอบ ผมชื่อภูมิเป็นลูกชายของอดีตเพื่อนสนิทเจ้าสัวพิชัยพ่อผมเพิ่งเสียผมเพิ่งรู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับเจ้าสัวผมอยากมาช่วยสานต่อเจตนารมณ์ของท่านครับ ดาวยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่นคุณไม่ต้องการผลประโยชน์อะไรใช่ไหมคะภูมิส่ายหน้าไม่เลยครับผมแค่อยากทำเพื่อสังคมเหมือนที่ท่านเคยทำไว้ และจากวันนั้นโรงเรียนบ้านเรียนพิชัยใจเพชรก็ได้ขยายสาขาไปอีกสามจังหวัดโดยมีภูมิร่วมบริหารงานกับดาวพวกเขาไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมงานแต่ยังกลายเป็นแรงใจให้กันในวันที่เหนื่อยล้า หลายเดือนผ่านไปดาวและภูมิกลายเป็นคู่หูที่เข้าขากันอย่างประหลาดแม้จะมาจากคนละพื้นฐานชีวิตแต่กลับมีเป้าหมายเดียวกันคือเปลี่ยนสังคมด้วยความจริงใจพวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลให้ความรู้กับเด็กๆและเกษตรกรรุ่นใหม่เกี่ยวกับวิถีชีวิตที่ยั่งยืน ในงานหนึ่งที่โรงเรียนสาขาใหม่ดาวได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรโดยมีผู้บริหารระดับสูงของรัฐมาร่วมฟังด้วยขณะที่เธอกำลังพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจในการสร้างบ้านเรียนพิชัยใจเพชรเธอก็หยิบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งออกมามันคือสมุดเล่มเก่าที่เจ้าสัวพิชัยเคยเขียนไว้ นี่คือถ้อยคำที่เปลี่ยนชีวิตหนูค่ะดาวพูดพลางเปิดหน้าแรกของสมุด อย่ารวยจนลืมความจน อย่าสำเร็จจนลืมวันล้มเหลว และอย่ามีทุกอย่างจนลืมว่าเคยไม่มีอะไรเลย คนในงานเงียบกริบบางคนถึงกับน้ำตาซึมดาวพูดต่อว่า หนูเคยไม่มีอะไรเลยค่ะแค่ข้าวมื้อละจานก็ถือว่าโชคดีแล้ว แต่วันนี้หนูมีโอกาสเพราะชายคนหนึ่งที่เห็นค่าของหัวใจหนู ไม่ใช่เสื้อผ้าที่หนูใส่ หลังจากงานจบนักข่าวและสื่อหลายสำนักแห่กันมาทำข่าวเรื่องราวของดาวกลายเป็นไวรัลอีกครั้งผู้คนทั่วประเทศเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในวันที่เราเจอคนที่ไม่มีอะไร เราจะยื่นมือหรือจะผลักเขาออกไป ภูมิที่ยืนดูอยู่ข้างหลังเวทีเดินเข้ามาหาดาวด้วยสายตาชื่นชม คุณยังทำให้ผมอึ้งได้เสมอเลยนะภูมิพูดยิ้ม ฮ่าฮ่าดาวหัวเราะเบาๆ หนูแค่พูดความจริงค่ะ ความจริงของคนตัวเล็กๆ ที่เคยถูกมองข้าม หลังจากวันนั้นทั้งคู่เดินทางไปบรรยายตามมหาวิทยาลัยหลายแห่งทั่วประเทศภูมิเริ่มมีความรู้สึกบางอย่างที่มากกว่าพันธมิตรด้านสังคม เขาเริ่มมองดาวในแบบที่ชายหนุ่มคนหนึ่งมองหญิงสาวที่เขาชื่นชม แต่เขาก็เก็บมันไว้ในใจ เพราะไม่กล้าทำให้ความสัมพันธ์ดีๆ ที่มีอยู่ต้องเปลี่ยนไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในบ้านหลังเดิมของเจ้าสัวพิชัย ดาวนั่งอยู่หน้ากองไฟถือจดหมายเก่าของเจ้าสัวในมือภูมินั่งข้างๆทั้งคู่เงียบกันมานานนาทีหนึ่งดาวพูดขึ้นว่า คุณนภูมิ คุณเคยกลัวความรักไหมคะภูมินิ่งไปก่อนจะตอบกลัวครับ โดยเฉพาะกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาสำคัญเกินไป ดาวยิ้มหนูก็เหมือนกันค่ะ แต่หนูว่าบางครั้งความรักก็เป็นเหมือนแสงไฟในวันที่เราหลงทาง ภูมิหันไปสบตาเธอแผ่วเบา ถ้าอย่างนั้นผมขอเป็นแสงไฟของคุณได้ไหมครับดาว ดาวไม่ตอบในทันทีแต่ยิ้มอย่างอบอุ่นน้ำตาคลอเบ้าก่อนจะเอ่ยว่า คุณก็เป็นมาตลอดอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่คุณมาขอร่วมสานต่อเจตนารมณ์ของลุง และในคืนนั้น หัวใจสองดวงที่เคยลอยอยู่ในความเงียบก็โคจรมาพบกันอย่างสงบเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง รุ่งเช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างไม้เก่าเข้ามาในห้องดาวลืมตาขึ้นช้าๆหันไปเห็นภูมิกำลังต้มกาแฟอยู่ในครัวเล็กๆ กลิ่นหอมลอยคลุ้งไปทั่วห้องกลิ่นที่ทำให้บ้านหลังนี้ดูเหมือนยังมีชีวิตอยู่เหมือนในวันที่เจ้าสัวพิชัย ยังนั่งจิบกาแฟยามเช้าพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนของเขา ตื่นพอดีเลยครับ ผมทำกาแฟไว้ให้ภูมิยื่นแก้วให้ ดาวรับมาแล้วยิ้มขอบคุณนะคะ คุณชอบอยู่ที่นี่ไหม ภูมิพยักหน้ามากเลยครับมันไม่หรูหรา แต่มันมีความหมายเหมือนกับคุณ เธอหัวเราะเบาๆ อย่ามาทำให้ฉันเขินแต่เช้านะ หลังจากทานอาหารเช้าทั้งคู่ก็ขับรถไปที่โรงเรียนสาขาหลักที่กำลังจะมีการเฉลิมฉลองครบหนึ่งปีของการก่อตั้งบ้านเรียนพิชัยใจเพชร ภายในงานมีการแสดงจากเด็กๆ นิทรรศการผลงานของนักเรียน และเปิดตัวห้องสมุดหลังใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากสมุดบันทึกของเจ้าสัวพิชัย เด็กคนหนึ่งชื่อน้ำฝนลูกสาวของชาวสวนยากจนขึ้นเวทีพร้อมถือสมุดเล่มเล็กๆในมือ หนูเคยคิดว่าหนูไม่มีทางได้เรียนหนังสือสูงๆเหมือนคนอื่นค่าน้ำฝนพูดเสียงสั่นแต่เพราะโรงเรียนนี้เพราะพี่ดาว เพราะคุณลุงพิชัยหนูเลยอยากเป็นครูอยากช่วยเด็กที่จนกว่าเราให้มีโอกาสเหมือนกัน เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วงานดาวนั่งนิ่งน้ำตาไหลพรากอย่างไม่รู้ตัวเธอหันไปมองภูมิ ซึ่งก็กำลังกลั้นน้ำตาไว้เช่นกัน เขาพูดได้ดีกว่าฉันอีกนะดาวกระซิบ เพราะเขาพูดจากหัวใจเหมือนคุณภูมิตอบ เมื่อพิธีจบลงเด็กๆวิ่งมาล้อมดาวบ้างขอกอดบ้างขอถ่ายรูปบางคนเอาดอกไม้ป่าที่เด็ดจากแปลงดอกไม้มาให้เธอ พี่ดาวหนูอยากเป็นแบบพี่ดาวค่ะเด็กหญิงคนหนึ่งพูด ดาวย่อตัวลงจับมือเด็กคนนั้นนั้นหนูต้องเป็นคนดีขยันและมีหัวใจที่ไม่กลัวจะช่วยคนอื่นนะจะแบบนี้หนูก็จะเป็นมากกว่าพี่ดาวได้แน่นอนค่ำวันนั้นหลังจากกิจกรรมจบลงดาวและภูมิกลับมานั่งที่ระเบียงหน้าบ้านเล็กๆอีกครั้งลมเย็นพัดผ่านใบไม้เบาๆดาวยื่นสมุดบันทึกเล่มเดิมให้ภูมิฉันอยากให้คุณเก็บเล่มนี้ไว้ค่ะภูมิรับสมุดมามองอย่างเคารพมันมีค่ามากเลยนะแน่ใจหรือ มันเป็นของคนที่ทำให้เรารู้ว่าหัวใจสำคัญกว่าทรัพย์สินฉันคิดว่าเขาอยากให้คุณดูแลมันต่อภูมิเปิดหน้าสุดท้ายของสมุดแล้วพบว่ามีประโยคสั้นๆเขียนไว้ด้วยลายมือที่ต่างจากหน้าอื่น ถ้าวันหนึ่งลุงไม่อยู่ขอให้สมุดเล่มนี้นำทางหัวใจพวกเจ้าให้ไปในทางที่ถูกต้อง ภูมิมองดาวอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ผมสัญญาว่าผมจะไม่ปล่อยให้เจตนารมณ์ของลุงพิชัยหายไป ผมจะดูแลทุกอย่างรวมทั้งคุณ ดาวพยักหน้าเบาๆก่อนจะเอนศีรษะลงบนไหล่เขาทั้งคู่มองท้องฟ้าที่เริ่มเต็มไปด้วยดาวระยิบระยับแสงจันทร์กระทบใบไม้ส่องให้บ้านไม้เล็กๆหลังนี้ยังคงอบอุ่นแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป และที่นั่นเองความรักความดีและหัวใจของเจ้าสัวพิชัยยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป เมื่อฤดูฝนมาเยือนอีกครั้งเสียงหยาดฝนกระทบหลังคาบ้านไม้กลายเป็นดนตรีธรรมชาติที่คุ้นเคยดาวและภูมิยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเช่นเดิม แต่โครงการต่างๆที่ทั้งคู่ร่วมกันสร้างกลับเติบโตอย่างรวดเร็วและเข้มแข็งขึ้นทุกวัน ศูนย์การเรียนรู้ในชื่อใจเพชรฟาร์มได้เปิดสาขาที่ห้าแล้วโดยเน้นให้ความรู้ด้านการพึ่งพาตนเองทั้งการเกษตรอินทรีย์การแปรรูปอาหารและการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยประสบภัยพิบัติหรือความยากจนขั้นรุนแรง ดาวเริ่มมีชื่อเสียงในระดับประเทศได้รับรางวัลสตรีต้นแบบแห่งปีจากรัฐบาลพร้อมทั้งมีคำเชิญให้เข้าร่วมเป็นที่ปรึกษาในคณะกรรมาธิการการศึกษาแห่งชาติแต่ถึงแม้เธอจะได้รับการยอมรับมากมายดาวก็ยังคงใช้จักรยานเก่าๆขี่ไปสวนทุกเช้ายังคงลงมือพรวนดินเองและยังคงไปสอนหนังสือให้เด็กๆที่โรงเรียนสัปดาห์ละสาม วัน ภูมิเองก็ปฏิเสธโอกาสงานใหญ่ในบริษัทระดับนานาชาติเพื่ออยู่ต่อกับเธอไม่ใช่เพียงเพราะความรักแต่เพราะเขาเห็นว่าโลกใบนี้ยังต้องการความเปลี่ยนแปลงจากคนเล็กๆอย่างพวกเขา วันหนึ่งภูมิพาดาวไปยังเนินเขาหลังหมู่บ้านสถานที่ที่เจ้าสัวพิชัยเคยพูดว่าถ้าแก่ตัวจะมาสร้างกระท่อมอยู่ที่นี่มองวิวและรดน้ำต้นไม้ไปวันๆภูมิเตรียมสถานที่ไว้อย่างสวยงามมีต้นไม้ล้อมรอบลมเย็นพัดตลอดทั้งวันตรงกลางมีศาลาไม้เล็กๆที่มีกล่องหนึ่งวางอยู่ ที่นี่คือที่ที่ผมอยากสร้างชีวิตในวันข้างหน้าภูมิพูดพร้อมรอยยิ้มและอยากให้คุณอยู่ในชีวิตนั้นด้วยกันครับ เขาเปิดกล่องออกมาเป็นแหวนเงินเรียบๆวางอยู่บนผ้าฝ้ายสีขาว ไม่ใช่แหวนแพงไม่ใช่เพชรแต่ผมตั้งใจทำมันจากเงินที่เคยได้จากแปลงผักผืนแรกที่เราร่วมกันปลูก ดาวนิ่งงันน้ำตาคลอคุณภูมิหนูไม่คิดว่ามันจะเป็นวันนี้เร็วขนาดนี้ภูมิจับมือเธอไว้แน่นทุกวันที่ได้อยู่กับคุณมันคือคำตอบแล้วครับว่าชีวิตผมควรจะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างคุณอยู่ข้างรอยยิ้มของเด็กๆอยู่ในความฝันของลุงพิชัยที่เราสองคนช่วยกันต่อยอด ดาวพยักหน้าเบาๆน้ำตาไหลรินเธอไม่พูดอะไรแค่ยื่นมือไปให้ภูมิสวมแหวนแล้วทั้งสองก็ยืนเงียบๆบนเนินเขามองไปยังหมู่บ้านที่กำลังจุดไฟยามเย็นบ้านหลังเล็กโรงเรียนสวนผักศูนย์การเรียนรู้ทุกอย่างที่ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นจากชายแก่ที่แกล้งจนเพื่อค้นหาหัวใจแท้ของมนุษย์ และวันนี้หัวใจนั้นได้กลายเป็นครอบครัวกลายเป็นความรักกลายเป็นแสงไฟที่ไม่มีวันมอดดับ หลายปีผ่านไป ทุ่งนาหลังโรงเรียนถูกเปลี่ยนเป็นแปลงเกษตรแบบผสมผสานมีทั้งข้าวผักสมุนไพรและแปลงทดลองของเด็กๆที่ได้ลองปลูกด้วยแนวคิดใหม่ๆบางคนปลูกพืชจากขวดน้ำบางคนใช้เศษอาหารหมักทำปุ๋ยบางคนเรียนรู้วิธีเก็บเมล็ดพันธุ์พื้นเมืองไว้แจกจ่ายต่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง บ้านเรียนพิชัยใจเพชรไม่ได้เป็นแค่โรงเรียนอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความหวังเป็นชุมชนของคนที่ไม่เคยได้รับโอกาสเป็นที่พักใจของเด็กๆที่เคยคิดว่าชีวิตของตนไม่มีค่าภูมิและดาวกลายเป็นบุคคลสำคัญระดับประเทศ มีทั้งทุนสนับสนุนจากต่างประเทศการเชิญไปพูดในเวทีระดับโลกแต่ทั้งคู่ก็ยังคงใช้ชีวิตติดดินไม่เคยเปลี่ยน คืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักลมพัดแรงดาวยืนดูแปลงผักจากหน้าต่างเธอกอดท้องของตัวเองเบาๆด้วยรอยยิ้มจาง ฮ่าฮ่าภูมิเดินเข้ามายื่นผ้าห่มให้แล้วก้มลงพูดใกล้ๆหูเธอ ลูกเราจะได้โตในที่ที่ดีที่สุดเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะขอได้กลางสวนกลางเสียงหัวเราะของเด็กๆและกลางหัวใจที่อบอุ่นที่สุดของแม่เขา ดาวหัวเราะพลางผลักเขาเบาๆโรแมนติกอะไรนักหนา ก็จะได้เล่าให้ลูกฟังตอนโตว่าพ่อเขาจีบแม่ยังไงไงภูมิยักคิ้ว เช้าวันถัดมาหลังพายุสงบเด็กๆและครูต่างช่วยกันฟื้นฟูสวนดาวเองก็ยังลงมือเหมือนเดิมทั้งๆที่กำลังตั้งครรภ์ ครูดาวอย่าลงไปลุยเลยค่ะเดี๋ยวหนูทำเองเด็กหญิงน้ำฝนที่โตขึ้นมากแล้วบอกอย่างเป็นห่วง ไม่เป็นไรจ้ะแม่หนูคนนี้เขาชอบดินอยู่แล้วเสียงหัวเราะอบอวลไปทั่วแปลง หลังจากวันนั้นดาวและภูมิก็จัดกิจกรรมวันแห่งหัวใจเป็นงานประจำปีของโรงเรียนเชิญเด็กเก่าครูอาสาและชาวบ้านที่เคยมีส่วนร่วมกับโครงการให้กลับมารวมตัวในงานปีแรกมีคนมาร่วมกว่าสามร้อย คน ปีที่สองมีคนมาจากหก จังหวัด และปีที่ห้างานใหญ่จนต้องตั้งเวทีสามจุดมีผู้คนเดินทางมาร่วมมากกว่า ห้าพัน คน ทุกคนที่มามีจุดร่วมเดียวกันคือเคยถูกหัวใจของเจ้าสัวพิชัยเปลี่ยนชีวิต กลางเวทีใหญ่ดาวขึ้นกล่าวเปิดงานเธอยืนมือหนึ่งกุมมือภูมิอีกมือกุมท้องที่เริ่มโตชัด เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่คนรับโอกาสแต่เราเป็นผู้สร้างโอกาสต่อไปให้กับผู้อื่น เสียงปรบมือดังก้องยาวนานก่อนที่ภาพสไลด์ของเจ้าสัวพิชัยจะปรากฏบนจอขนาดใหญ่พร้อมข้อความบรรทัดเดียว ถ้ามีใครสักคนที่ยื่นมือก็จะมีใครอีกหลายคนที่ลุกขึ้นได้ ในค่ำคืนนั้นท่ามกลางแสงเทียนที่สว่างไปทั่วบริเวณภูมิยืนอยู่กับดาวที่ระเบียงด้านหลังเวทีมองไปยังฟ้าไกลดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้า คุณคิดว่าลุงพิชัยเห็นเราอยู่ไหม ดาวถามเสียงเบา ภูมิพยักหน้า ผมว่าเขาอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดนะ อาจจะอยู่ในหัวใจของทุกคนที่ได้รับความหวังจากที่นี่ เธอยิ้มและในหัวใจของเรา เสมอ แล้วเธอก็หลับตาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด กลิ่นดินกลิ่นฝนและกลิ่นของความทรงจำยังชัดเจนเหมือนวันแรกที่เธอเห็นชายแก่ในชุดขาดขาดเดินผ่านหน้าบ้าน ไม่มีใครในหมู่บ้านลืมเขา ไม่มีใครในประเทศลืมเรื่องราวของเขา และไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเจ้าสัวผู้แกล้งจน ผู้ค้นพบหัวใจของคนจริง หลายปีผ่านไปหลังจากวันที่ภูมิขอแต่งงานกับดาวชีวิตของทั้งคู่เปลี่ยนแปลงอย่างมากแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือความตั้งใจของพวกเขาในการสืบสานเจตนารมณ์ของเจ้าสัวพิชัย ลูกชายคนแรกของพวกเขาเกิดในเดือนธันวาคมเด็กชายที่ทั้งสองตั้งชื่อว่าใจเพชรตามชื่อโรงเรียนและตามหัวใจของชายชราผู้มอบชีวิตใหม่ให้กับคนมากมาย ใจเพชรเติบโตในบรรยากาศของธรรมชาติและความรักไม่มีของเล่นแพงๆไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีคอร์สพิเศษแต่กลับเต็มไปด้วยการได้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆในแปลงผักได้เรียนรู้การเลี้ยงไก่จากยายเฒ่าข้างบ้านและได้ฟังเรื่องราวของลุงพิชัยจากแม่ดาวและพ่อภูมิในทุกคืนก่อนนอน ทุกปีในวันเกิดของใจเพชรดาวจะพาเขาขึ้นไปบนเนินเขาแห่งความทรงจำจุดที่พ่อภูมิเคยขอแต่งงานกับเธอและเป็นที่ที่พวกเขาสร้างบ้านไม้เล็กๆเอาไว้พักผ่อนในวันหยุด แม่ครับลุงพิชัยเคยอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอเด็กชายถามในเช้าวันหนึ่งที่มีหมอกปกคลุมทั่วเนิน ดาวพยักหน้าเบาๆติงลูกเขาเคยนั่งอยู่ตรงนี้อ่านหนังสือจิบกาแฟและดูต้นไม้โตขึ้นทุกวัน แล้วทำไมลุงเขาแกล้งจนครับดาวยิ้มก่อนจะตอบว่าเพราะบางครั้งการเป็นคนจนทำให้เราได้เห็นหัวใจแท้ของคนอื่นชัดที่สุดใจเพชรพยักหน้าแม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ในแววตาเด็กน้อยคนนั้นมีแววความกล้าหาญและความอ่อนโยนที่เหมือนเจ้าสัวพิชัยไม่มีผิด เมื่อใจเพชรอายุครบสิบขวบดาวและภูมิจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่ศูนย์เรียนรู้โดยเชิญเด็กๆรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าร่วมโครงการมานั่งล้อมวงแลกเปลี่ยนความฝันกัน มีเด็กหญิงคนหนึ่งลุกขึ้นพูดว่า หนูอยากเป็นหมอค่ะแต่บ้านหนูไม่มีเงินหนูคิดว่าเป็นแค่ฝัน ใจเพชรยกมือขึ้นแล้วพูดต่อว่าผมก็ฝันอยากเป็นครูนะครับเพราะแม่ผมเคยสอนผมว่าการให้ความรู้มันเหมือนการจุดไฟที่ไม่มีวันดับเด็กหญิงยิ้มและพูดกลับว่าถ้างั้นเรามาช่วยกันนะเราจะโตไปเป็นคนดีเหมือนแม่ดาว เสียงปรบมือกึกก้องขึ้นในวงสนทนาดาวกับภูมินั่งมองลูกชายด้วยแววตาเต็มไปด้วยความหวัง ในปีนั้นเองดาวได้รับการเชิญให้ไปกล่าวสุนทรพจน์ที่สหประชาชาติในนิวยอร์กในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงโลกผ่านมือของคนธรรมดาเธอขึ้นเวทีด้วยชุดผ้าฝ้ายทอมือจากหมู่บ้านเดิมของเธอ เสียงในห้องประชุมเงียบกริบขณะที่เธอเริ่มพูด ฉันไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่เศรษฐีแต่ฉันเป็นเด็กคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยไม่มีอะไรเลยจนวันที่ผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งที่ใครๆเรียกว่าคนจนยื่นมือมาช่วยฉัน เขาแกล้งจนเพื่อมองเห็นหัวใจคนอื่น เขาแกล้งอ่อนแอเพื่อดูว่าใครจะยื่นมือ และเขาตายด้วยรอยยิ้มของคนทั้งหมู่บ้าน ฉันมาที่นี่ไม่ใช่เพราะฉันเก่งแต่เพราะมีใครบางคนเชื่อว่าความดีสามารถสืบทอดต่อกันได้เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกลงดิน เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วทั้งหอประชุมผู้คนลุกขึ้นยืนแสดงความชื่นชมน้ำตาไหลพรากจากหลายสายตา หลังจากงานนั้นดาวกลับมายังประเทศไทยพร้อมเกียรติยศมากมายแต่สิ่งแรกที่เธอทำหลังกลับถึงบ้าน คือถอดรองเท้าแล้วเดินลงสวน เธอเดินไปหาต้นมะม่วงที่เจ้าสัวพิชัยเคยปลูกไว้เมื่อสิบกว่าปีก่อนวันนี้ต้นนั้นสูงใหญ่ให้ร่มเงาและผลไม้หวานฉ่ำเต็มกิ่ง ดาวเตื้อมือแตะเปลือกต้นไม้ก่อนจะหลับตาพูดกับลมเบา ฮ่าฮ่าลุงคะหนูทำตามสัญญาแล้วนะ ในปีต่อมาใจเพชรสอบติดโรงเรียนมัธยมชื่อดัง และเลือกเข้าแผนการเรียนสายเกษตรอย่างเต็มใจทุกวันเสาร์เขาจะกลับมาบ้านมาช่วยแม่ทำสวนช่วยพ่อเขียนแผนโครงการพัฒนาชุมชน เมื่อเขาอายุ สิบหก ปีใจเพชรตัดสินใจเปิดศูนย์การเรียนรู้ของตัวเองในชื่อหัวใจของลุง ที่เน้นให้เด็กวัยรุ่นได้เรียนรู้ทักษะชีวิตไม่ใช่แค่ในห้องเรียนแต่ด้วยมือของพวกเขาเอง เราไม่ต้องรอให้โตถึงจะช่วยคนได้ เขาพูดในวันเปิดตัว ภูมิที่นั่งดูอยู่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ดาวที่ยืนอยู่ข้างๆน้ำตาไหลไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเจ้าสัวพิชัยยังอยู่ในบ้านหลังนี้ ยังอยู่ในต้นไม้ ยังอยู่ในเสียงหัวเราะของเด็ก ฮ่าฮ่าและยังอยู่ในหัวใจของทุกคนที่ได้ยินเรื่องราวของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งในค่ำคืนที่ดาวเต็มฟ้าภูมิเดินออกมายืนเงียบๆที่หน้าระเบียงเขาเงยหน้ามองดวงดาวแล้วพูดแผ่ว ฮ่าฮ่าลุงครับ เราไม่รู้ว่าลุงจะได้ยินไหม แต่สิ่งที่ลุงทำในวันนั้นได้กลายเป็นดวงดาวของทั้งประเทศแล้วครับ และมันจะไม่มีวันดับ ตราบใดที่ยังมีคนยื่นมือให้กัน เขายิ้มแล้วเดินกลับเข้าไปในบ้าน ประตูไม้ยังคงเดิม กลิ่นกาแฟยามเช้ายังคงลอยฟุ้ง แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างยังอบอุ่น เหมือนเช่นวันแรก ที่เขาและดาวได้พบกับหัวใจแท้จริงของมนุษย์คนหนึ่ง